Rio de Janeiro JACK TITUS in Brazil พระเจ้าดูว้าวมาก Now I found out that the water here. You live here in Rio. You want to give some advice?
Ah, just be careful with pickpockets.
Don't take video like this,
So tourist.
right? <laughs>
Jack Titus. Jack Titus. Jack Titus. Jack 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 Titus. Jack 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 Titus.
Good morning นะครับทุกคนนี่เราแพ็คกระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะบินไปที่เมือง Rio de Janeiro แล้ววันนี้นะครับ แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่ากิจกรรมจะเป็นยังไงบ้าง แต่ว่าเราจองโรงแรมไปแล้วเนาะนี่น้ำหอมแบบพกพาขอฉีดก่อนพร้อมออกจากห้องแล้ว ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาตี 2 flight ของเราเนี่ย6 โมงเช้าใช่ปะจากสนามบินจากเนี้ยจากโรงแรมไปสนามบินชั่วโมงหนึ่งจากสนามบินต้อง boarding ก่อน2 ชั่วโมง นอนประมาณ5 ทุ่ม แต่ว่าสู้ตายไว้หลายสู้ๆป่ะนี่ก็คือ เวลาที่เรามาเที่ยวทุกครั้งก็จะแบกประมาณนี้นะ เป้หนึ่งกระเป๋าสีดำหนึ่งนะครับ เท่านี้เลยเจอกันกับที่สนามบิน Rio de Janeiro JACK TITUS in Brazil ลงลิฟต์แล้วพร้อมที่จะ check out check out อะไรวะ check out นี่อยากให้ดูเวลามากเลยว่า ปัจจุบันเนี่ย ตี 1:52 เองนะทุกคน คือนอนน้อยเวอร์ แต่ว่าก็ดี เพราะว่ามันมีเรื่องเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง ก็คือเราจอง flight 5 โมงเย็นถึงนู่น6 โมงเย็น เสร็จแล้วมันเปลี่ยน flight เป็น5 โมงเย็นถึงนู่น4 ทุ่ม เราจอง direct ก็คือบินตรง อยู่ๆมันก็ส่งเมลมาว่า ฉันยกเลิก flight บินตรงของเธอแล้วนะ เธอก็ต้องไปบินอ้อมหนึ่ง stop จากบิน 45 นาทีอะกลายเป็นบิน 4 ชั่วโมง นี่ก็เลยคุยกับเพื่อนเลยเพื่อนบอกว่าตามกฎหมายมันทำไม่ได้นะเธอ เขาสายการบินผิด เธอลองบอกเขาสิ หา flight ใหม่นางก็หาให้เป็นบินตรงแล้วก็เช้าแบบนี้เลยค่ะ นั่นแหละก็คือที่มาของยามเช้าขนาดนี้ มาถึงสนามบินแล้วป่ะ เดี๋ยวเข้าไปเช็คอินกันเลยนี่เราอยู่Terminal 2นะครับป่ะ นี่นะครับเป็นการลงรถเมล์มาต่อเครื่องบินของจริงนะครับ ซึ่งสนามบินเนี้ยมันเป็นสนามบินเก่านะของเมืองเซาเปาโล feel ดอนเมืองอ่ะ มันก็จะแบบต้องนั่งรถบัสมาที่ gate นั่งจาก gate มาที่เครื่องแต่ถ้าเป็นสนามบินที่ผมลงอ่ะ อันแรกอ่ะ ก็จะใหม่หน่อยใหญ่หน่อยนะครับ อันนี้จะบินต่อในประเทศของเขาก็จะมีความแบบดอนเมืองนิดนึง ทุกคนลงเครื่องมาแล้วนะไม่แค่เห็นพระเยซูเลยอะแต่ว่ากระจกมันไม่สะอาดแต่ว่าซูมไปก็เห็นนะ อยู่ตรงนี้ก็เห็นจะเห็นเป็นแบบพระเยซูอันเล็กๆอย่างเงี้ยแต่ว่าทริปนี้ต้องได้เห็นพระเยซูแน่นอนมาเดี๋ยวลงเครื่องกันรอรับกระเป๋าแล้วเข้าโรงแรม นี่ทางไปเอากระเป๋านะครับ ทางนี้เลย นี่นะครับเราขึ้นมาถึงชั้น 26 เป็นคลับเล้านะ จริงๆ ห้องเรายังไม่ได้แต่ว่าเขาให้เราเข้าเล้าได้เลยตั้งแต่วันนี้นี่นะครับโซนอาหารไวน์พวกนี้เราสามารถกินได้หมดเลยนะอาหารเช้าทั้งหมดนะครับในนี้ และนี่ก็คือวิว พระเจ้าวิวแบบว้าวมาก นี่มาถึงนะครับก็เป็นเบคอนไข่คนนะครับ ขนมปัง สลัดอัดชีสมาอย่างแน่น แล้วก็แชมเปญกับน้ำส้มนะครับ และดูวิวดิ วิวหลักล้านเวอร์ นี่ห้องของเรานะครับ ไมโครเวฟเอ่ยอะไรเอ่ยตู้เย็น แล้วเราก็ได้อัปเกรดนะครับให้มันกลายเป็นห้องแบบนี้ นี่จ้า นี่จ้า เราอยู่ที่ทะเลใจ Good morning, sir. นี่แล้วตอนนี้นะครับ right now we
Hi.
Yeah, hi. Right now we at the pool in the hotel นะครับ That's it and see what we gonna do next.
เจอนี่คือเพื่อนของเรานะครับ แล้วทุกคนดูความแตกต่างระหว่างชนชั้นนะ อันนี้ชนชั้นสุดหรูโรงแรม 5 ดาว อันนี้คือชนชั้นชาวบ้านที่มาทะเลฟรี แล้วบนนู้นคือสลัมที่ชื่อว่าฟาราเบล่าหรือเปล่านะ ที่มันชอบมาแบบขโมยเงินนักท่องเที่ยว ที่เขาอาศัยกันอยู่ตรงนู้นน่ะ ความแตกต่างของชนชั้นมีอยู่จริง Okay, now I found out that the water here it's fucking cold, same like in Los Angeles. So in Thailand it's the warmer. Thank God. <laughs> Hello. Hey. ตอนนี้นะครับเราอาบน้ำออกจากสระว่ายน้ำเปลี่ยนชุดลงมาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปหาหล่อเนาะหล่อมากเลยอ่ะ เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันนะครับ แต่ว่าตอนนี้ข้างนอกฝนตกเดี๋ยวออกไปถ่ายให้ดู นี่นะครับข้างนอกคือฝนตกจ้า ทะเลแบบฝน ซึ่งตอนนี้ประมาณ5 โมงเองนะ นี่นะครับวิวของโรงแรมเราก็อยู่ตรงนี้ แต่ว่าพอดูฝนดิฝนมาแล้วพินาศเลย ไม่บอกนะว่าเราพักอยู่ที่โรงแรมไหนนะครับ สะกดด้วยตัว S สะกดด้วยตัว S ใครทายถูกบ้างใครทายถูกบ้าง นี่นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย คนนี้ชื่อว่าลูคัสนะครับ เขาเป็นเพื่อนของเพื่อนเราที่ชื่อว่าปีเตอร์ที่แบบเคยเรียนมาด้วยกันสมัยมปลาย high school ที่ไทยนะครับ เขาก็เลยบอกว่ามีเพื่อนอยู่ที่ Brazil So I have a question. You live here in Rio. You want to give some advice to the tourist people that they wanna come here?
Ah, just be careful with pickpockets <laughs> and that's it.
That's it, right? Like, be careful of your belongings. Don't do like me. Don't take video like this,
So tourist.
right? <laughs> Yeah, don't do this. ทุกคนฝนตก เป็นอะไรที่ amazing มาก It's amazing raining. <laughs> Okay, so today we're gonna have like the one you told me is fish, right? Shrimp. What is the name?
Moqueca.
Okay, I gonna try that.
<laughs> Pastel.
อันนี้คือราคานะครับ
Me vê então um pastel de camarão, um pastel de palmito.
นี่นะครับเบียร์มีคนแบบออเดอร์ให้เราสู้ตายมากสั่งอาหารแบบสู้ตายมาก อันนี้ตามมาทุกมื้อนะครับ นี่ ดูฝนข้างหลังของเราดีตกแบบกระหน่ำ summer sale มาก ชิบหายมาก เป็นการต้อนรับนะครับ การมา Rio de Janeiro ของเรานะครับ ครั้งแรกในชีวิต แต่เพื่อนบอกว่าดีตรงอะไรรู้ปะพวกโจรอ่ะ มันเลิกทำงานแล้วไงฝนมันตก เนี่ยต่อให้เรามายืนถือโทรศัพท์ถ่ายแบบนี้ แบบนักท่องเที่ยว Welcome to Brazil เราก็จะไม่โดนโจรปล้น แต่ว่าระแวงเวอร์ Okay, this one is, what is the name again?
Pastel,
Pastel.
bolinho de bacalhau.
Okay, the one who gonna do subtitle for me, Google it, okay? <laughs> อันนี้นะครับจะเหมือนเกี๊ยว This one is like shrimp and this one is like
Codfish.
Fish. มาลองกัน And it's normal, like they give you three spoon, it normal?
Because it's for our food.
And one by one, one by one.
The main dish. This is just the appetizer, finger food.
ทุกคนมันอร่อยมากเลยอ่ะ มันเหมือนจอปูทอดมันปูอ่ะ มีความเปรี้ยวหน่อยๆ แล้วก็อร่อยอ่ะ ทุกคนมาลองอีกอันหนึ่งกัน นี่นะ ไม่อร่อยจังวะ I think everything tastes like Asian food.
Really?
Yeah, it tastes good.
You can put the chili to try it.
นี่นะครับ ทุกคนถ้าใครมา Brazil นะ อันเนี้ยขอทุกร้านเลยจึ้ง รสชาติแบบเป็นพริกแบบเผ็ดๆอ่ะ ทุกคนอันนี้นะ recommend เลยนะ10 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 recommended. If you come to Brazil, have to order it, but I don't know how to pronounce it. What it is
Farofa.
in English?
There's no translation.
เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าคืออะไร But this one is right.
Rice, <laughs> yeah.
It's so easy to tell, right?
But it's Brazilian rice, you see, like, it's not Asian rice.
เธอประเทศเนี้ยให้แบบช้อนเยอะมากอ่ะ Thank you. เธอเขาทำให้ด้วยอ่ะ พนักงานตักให้ด้วยอ่ะ This country, they have a lot of spoon, like one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, like 10 spoon in one table. นี่นะครับ เป็นการกินข้าวที่ของแท้ๆที่แปลกๆที่สุดในชีวิตนะครับ แต่รสชาติอร่อยนะ What is the name of this one?
Pudim.
Pudim. It's mean
<laughs> No.
No, it's mean milk, right? They made from milk.
Yeah, caramel milk.
เออมันคือคาราเมลนะครับ คาราเมลกับนมนะครับไปเดี๋ยวลองกินกัน
I can try, but I'm not a big fan of sweet.
So you order for me?
Yeah.
รสชาติเหมือนนมข้นหวานน่ะ แล้วแบบเด้งๆอ่ะ เราบอกเขานะครับว่ารสชาติมันเหมือนนมข้นหวาน เขาก็เลยบอกว่าก็มันทำมาจากนมข้นหวานไง จบจึ้งปึ้ง มาดูซูเปอร์มาร์เก็ตใน Brazilian กันดีกว่า What do you have in Brazilian supermarket?
Sushi.
Festival sushi that is from Asian. <laughs> This is all the bread. Oh yeah, they should do this side, so this side is more easy.
This is also very traditional.
Is mango?
No, no, actually no. It's with coconut here. Coconut.
Oh. นี่นะครับซอสที่เราตามหาอายิโนโมโตะนี่นะทุกคนมันก็เหมือนแบบซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเลย แต่ว่าเราได้นี้มาเว้ย ซอสที่เผ็ดที่สุดในโลก เดี๋ยวซื้อไปฝากเพื่อนที่อเมริกา เผ็ดระดับ 28 เท่าของพริกปกติ เอ๊ะ หน้าตาเหมือนโอริโอเลย This is Oreo,
Yes.
but it's like Brazil brand.
Yes, <laughs> but the same.
ทุกคนความผัก ความผัก ความผัก แซลมอน ผัดไทย Have you ever tried ผัดไทย
Yes, in Thailand.
Have you ever tried with Thai people?
Yes, in Thailand.
Thai people is delicious. So <laughs> which one is traditional fruit from Brazil?
Oh, this one.
Guava, right?
Guava.
มันคือฝรั่งอ่ะทุกคนที่เรากินในโรงแรมนะครับ Guava. Oh my God, you have this one?
Yes.
You have this?
Yes.
You know this one from Thailand?
Really?
No, maybe it's not, but we have like similar. Have you tried it before?
Yes. This is what's made from chocolate cacao.
โอ้ยอันนี้คือลูกช็อกโกแลตนะครับ ลูกโกโก้นะครับ First time I see this in my life.
Yes, <laughs> because it has just here, Brazil and Africa. This is from Amazon.
What is this?
I have never tried, but it's from Amazon.
อันนี้นะครับ ชื่อว่า this one, right?
Yes.
คูปัว
Soup.
คูปัวซู นี่เราถามเขาว่าเขามีมะละกอดิบขายไหมทำส้มตำเขาก็เลยพาเรามา Papaya is green ไหม
Yes.
Like inside it.
Ah, inside? No, <laughs> just outside.
นี่นะครับ มีมะละกอแสดงว่าที่นั่นทำส้มตำได้เว้ยประเทศเนี้ย
Jack Titus. Jack Titus. Jack Titus. Jack, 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 Jack. Titus.